นายวราวิทย์ กำภูล ณ อยุธยา รองหัวหน้าพรรคไทยก้าวใหม่พร้อมทีมงาน นำ Mobile STEMLab มาเปิดประสบการณ์การเรียนการสอนด้วยอุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้วยกิจกรรมเครื่องพิมพ์ สาม มิติในอนาคต และการต่อวงจรไฟฟ้าไมโครคอนโทรลเลอร์กับเซ็นเซอร์ต่างๆ และจอ แอล ซี ดี บน protoboard ให้นักเรียนชั้นประถม สี่ จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียนเกษมพิทยาเขตวัฒนากรุงเทพ
ครับโครงการนี้เป็นหนึ่ง ในสิบโครงการที่พรรคไทยก้าวใหม่เราอยากทำให้ พี่น้องประชาชนเห็นว่านโยบายของพรรคการเมืองต่อไปนี้มันต้องจับต้องได้จริงๆ ยกตัวอย่างอันนี้ก็คือ Mobile STEMLab เกิดมาจากอะไรครับ เกิดมาจากปัญหาสำคัญที่สุดของการศึกษาคือความเหลื่อมล้ำ จึงจะเห็นว่าเราหลุดมีเด็กหลุดจากโรงเรียนเนี่ยหลุดจากระบบการศึกษาเป็นล้านๆคน นี่คือหนึ่งอันหนึ่งนโยบายที่พรรคไทยก้าวใหม่บอกชัดเจนคือพลิกโฉม การศึกษาธนูดอกที่หนึ่ง ลดความเหลื่อมล้ำ
มีความคิดเห็นในรู้สึกตื่นเต้นไปพร้อมกับเด็กด้วยค่ะ เพราะว่าเห็นจากว่าเด็กๆตื่นเต้นว่าตัวเองคิดแล้วว่าจะเป็นยังไงในตามแบบที่เขาพิมพ์ออกมา ว่าตัวการ์ตูนนั้นจะเป็นยังไงบ้าง และตามความคิดที่เขาอยากได้ ว่าจะออกมาผลงานเป็นยังไง รู้สึกตื่นเต้นไปกับเด็กๆค่ะ
ก็ดีสนุกดีค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์ได้ความรู้ด้วยค่ะ
ได้ความรู้แล้วก็มีความสุขค่ะ
คุณค่ะ แล้วก็อยากให้พวกพี่เขาไปทำให้คนที่ยังไม่ได้ทำด้วย อย่างคนต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ค่ะ อยากให้ประโยชน์กับคนอื่น
อยากให้พี่เขาไปทำให้กับคนต่างต่างจังหวัดบ่อยๆ อยากให้เขาได้ใช้ความรู้ได้ใช้เทคโนโลยีค่ะ